สวัสดีครับผมแบงค์สายเนโต้ครับพบกันเช่นเคยครับวันนี้มีรถ 7 ที่นั่งเข้าใหม่เป็นแบรนด์หลักแบรนด์ยอดนิยมครับลูกค้าครับนี่นะครับผมคันนี้นะ Toyota ครับ Avanza ปี 2017 ตัวรองท็อปนะครับคือคันนี้คือตัว G นะอ่ะตัว E คือตัวเริ่มต้นตัว G คือตัวรองครับตัว S คือตัวท็อปสุดครับผมบอกแล้วว่าคันนี้เนี่ยเพิ่งมานะลูกค้าอย่าตกใจนะเพราะคันนี้รถยังไม่ได้ล้างครับลูกค้าครับมาใหม่ๆมันมาวันนี้เลยนะครับเรามารีวิวรถที่สภาพเดิมๆแบบนี้หน่อยนะครับมาดูกันว่ารอบคันคันนี้นะครับอ่ะสภาพจะพรีเมียมขนาดไหนครับมาชมกันเลยครับผมมาเลยนะนี่ครับคันนี้นะ Toyota Avanza ปี 2017 คันนี้ผมบอกเลยว่าเอี่ยมจริงนะสภาพเดิมเห็นเต็มตาเลยนะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า Toyota โครเมียมนะครับแบบหรูหราเลยนะไม่มีสเกิร์ตนะตาไฟก็เป็นมาไซ multi-reflector นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าครับผมคันนี้นะ อ่ะห้องเครื่องกันหน่อยนะห้องเครื่องกันหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวน้องต่อเปิดห้องเครื่องหน่อยครับ บอกเลยว่าห้องเครื่องตัวนี้นะลูกค้าครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ4สูบนะ102แรงม้านะคันนี้ เครื่องเบนซินนะครับผมคันนี้เปิดห้องเครื่องหน่อยนี่คือสภาพเครื่องเดิมๆนะ คือเห็นเต็มตาแล้วเดิมๆนะคันนี้วารันตีเลยว่าไม่มีครับไม่มีประวัติการชนหนักมานะสภาพเดิมทุกอย่างเลยนะคันนี้นะ เห็นไหมครับความสวยของเขาก็ยังมีคงที่คงเดิมของ Toyota อยู่เลยนะแผ่นรองครับเดิมๆนะ ตะเข็บครับรูปอย่างเรียบร้อยนะคันนี้สภาพเดิมเลย ยังไม่ได้บิวนะลูกค้าเป็นไงครับยังขนาดยังไม่ได้บิวยังสวยขนาดนี้นะคันนี้นะครับอ่ะไปดูข้างๆกันหน่อยข้างๆครับลูกค้าครับแม็กนะเป็นแม็ก Toyota ออกจากศูนย์เลยคันนี้นะครับคันนี้เป็นแม็กยาง Dunlop แม็กขอบ15นะ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยยางปี19นะคันนี้นะ อ่ะภายในครับผมมาเลยนะ มาชมภายในกันหน่อยนะ ภายในของ Avanza คันนี้นะครับเห็นชัดเจนนะเป็นรถ7ที่นั่งนะเป็นรถที่ขนาดเล็กแต่ไม่อืดแน่นอนครับ ขนาดเล็กไม่อืดแน่นอนนะสภาพภายในกันหน่อยครับนี่เลยนะครับผมเปิดได้เลยนะ กุญแจนะกุญแจ2ดอกครบชุดนะครับดูนะครับ กุญแจ2ดอกครบชุดนะนี่คือระบบแอร์หน้านะครับ แอร์หน้าครับปรับแอร์หน้านะส่วนแอร์หลังก็จะมีเดี๋ยวไปดูกันทีหลังนะครับ สตาร์ทเครื่องหน่อยโอ้โหนี่รถปี17นะครับ สตาร์ทเครื่องมาแล้วเอ็นเฉียบเลยนะครับผม สภาพเดิมๆลูกค้าครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กคู่เลยเป็นเบาะผ้านะครับเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้ไมล์เพียง 70,000 โลนะไมล์ 70,000 โลคันนี้นะด้านหลังจะเป็นแอร์นะครับแอร์ต่างหากนะด้านหน้าแอร์ต่างหากนะด้านหลังครับเปิดได้ดูหน่อย ด้านหลังข้างนั่งหลังนะครับนี่คือ7ที่นั่งที่บอกว่าข้างหลังกว้างมากนะ นี่ครับด้านหลัง จะมีแอร์ที่ปรับปุ่มความแรงของแอร์ได้เลยอันนี้เปิด1เบอร์1เบอร์2เบอร์3ครับคือปรับไขมันด้านหน้าส่วนด้านหน้านะด้านหลังส่วนด้านหลังลูกค้าไม่ต้องกลัวร้อนครับ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคันนี้นะคือแอร์ใครมันเลยนะครับนั่งสุขสบายมากนะพับเบาะได้นะครับคันนี้ อ่ะด้านหลังกันหน่อยครับผมด้านหลังกันหน่อยนะครับ ด้านหลังครับคันนี้นะเป็นตัว G ครับตัวรองท็อปนะ Avanza Toyota นะครับ ข้างหลังเปิดกันหน่อยครับ นี่เลยข้างหลังโอ้โหสวยนะคันนี้นะครับพับเบาะได้ไหม พับเบาะได้ไหมคนคันนี้พับเบาะได้นะครับมีด้านหลังนะนั่งก็คือนั่งสะดวกสบายมากคันนี้ มีที่วางแก้วด้วยนะครับมีแอร์หลังให้แบบคนข้างหลังนั่งสะดวกสบายเลยคันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ Avanza 7ที่นั่งครับที่นั่งกว้างพอสมควรนะผมบอกแล้วว่าคันนี้โปรโมชั่นนะป้ายแดงคันนี้ขายที่ 679,000 บาทแต่วันนี้นะครับ พิเศษเลยสำหรับคลิปนี้นะ สำหรับคลิปนี้พิเศษเลยใครมีต้นนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้พิเศษจริงๆใครมีต้นด่างมาแลกดาวคันนี้นะครับพี่ จากราคาปกติ579ผมลดให้พิเศษเลยเพียงแค่ 469,000 บาทลูกค้าครับ เหลือเพียงแค่ 469,000 บาทราคาป้ายแดง6เกือบ 700,000 ลูกค้าถูกลงกว่าป้ายแดงประมาณ 200,000 กว่าบาท รถปี 17 คันนี้นะผ่อนเท่าไหร่ครับลูกค้าผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทต่อสัญญาไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะครับใครสนใจคันนี้นะ Avanza ปี 17 ตัว 1.5G คันนี้นะ บอกเลยว่ารถบ้านมือเดียวคันนี้นะครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับติดต่อได้พี่แบงค์ที่เบอร์ 094-526-0324 หรือ add ทีมงานแบงค์นะพี่ @2CAR นะครับหรือ @2car นะครับผมครับผมใครสนใจแบบนี้นะอย่าลืมนะพี่โทรหาแบงค์ได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับแบงค์ก็บอกเลยว่าคันนี้รถ7ที่นั่งมาใหม่และผ่อนถูกนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าด้วยทีมงานแบงค์สายออโต้ครับสวัสดีครับผม